เครื่องดูดฝุ่นฮิตาชิรุ่นไซโคลน
สวัสดีครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้กันนะครับ รายงานพิเศษที่เกี่ยวกับเรื่องของอัตราค่าจ้างแรงงานใหม่ที่จะประกาศใช้ในหนึ่งมกราคมนั้นกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจกันอย่างมากครับเพราะว่าในที่สุดแล้วอัตราค่าจ้างแรงงานใหม่ที่จะประกาศใช้กันทั่วไปนั้นแรกๆก็มีเสียงต่อต้านจากทางด้านของภาคเอกชนแต่ในที่สุดก็ถือว่ายอมรับกันได้แต่ถ้าไปถามใจของผู้ใช้แรงงานทั้งแบบมีฝีมือไม่มีฝีมือรวมไปถึงเจ้าของกิจการซึ่งเขารู้ต้นทุนของเขาเองว่าตกลงแล้วช่วยหรือว่าฉุดขีดความสามารถในการแข่งขันความต้องการที่สมดุลที่สุดที่ทำให้เศรษฐกิจเดินได้และก็มีการผลิตที่มีประสิทธิภาพรวมถึงแรงงานสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากยากแค้นอยู่ตรงไหนติดตามรายงานพิเศษครับ
ค่าใช้จ่ายเรามันสูงมาเดี๋ยวนี้
ได้ข่าวว่าเขาจะขึ้นค่าแรงอะไรให้รู้สึกว่าดีขึ้นหน่อย
น่าจะมีเงินเก็บมากอยู่ค่ะ ถ้าค่าแรงขึ้นนะคะ
ขึ้นครั้งนี้ก็ดีใจรู้สึกดีใจมาก เพราะมันจะส่งผลให้พวกผมมีชีวิตที่ดีขึ้น
เสียงของบรรดาผู้ใช้แรงงานเหล่านี้นะครับสะท้อนเห็นถึงความดีใจของพวกเขาจากการปรับขึ้นค่าแรงในครั้งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าความเป็นอยู่ในชีวิตของพวกเขาจะดีขึ้นแต่ขณะเดียวกันในด้านของผู้ประกอบการแน่นอนครับว่าค่าแรงที่เพิ่มขึ้นย่อมหมายถึงต้นทุนการดำเนินธุรกิจที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันจุดสำคัญหลังจากนี้ก็คือการปรับตัวทางธุรกิจครับเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในภาวะที่ค่าครองชีพและต้นทุนรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มสูงขึ้น
ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อุตสาหกรรมอาหารรายหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร คือตัวอย่างน้อยรายของนายจ้างที่เข้าใจหัวอกของผู้ใช้แรงงาน และยอมรับต่อการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ เธอบอกกับเราครับว่าการปรับขึ้นค่าแรงครั้งนี้ แม้ทำให้ต้นทุนแรงงานของเธอเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อรวมต้นทุนทั้งหมดในธุรกิจของเธอแล้ว ยังถือว่ามีสัดส่วนเพียงเล็กน้อย เพราะต้นทุนหลักอย่างวัตถุดิบและเครื่องจักรมีมากกว่าหลายเท่า รวมแล้วสูงถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ต้นทุนค่าจ้างเพิ่มขึ้น แต่เธอก็ไม่คิดลดคนงานกว่า หนึ่งร้อย คน ที่ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันมาร่วม สิบห้า ปี นับตั้งแต่เปิดโรงงาน แต่จะใช้วิธีเพิ่มยอดขายเพื่อชดเชยกำไรต่อหน่วยที่ลดลง โดยการส่งออกสินค้าให้มากขึ้น โดยเน้นกลุ่มอาเซียน เพราะหวังว่าการเปิดเสรีการค้ากลุ่มประเทศอาเซียน จะช่วยเพิ่มสัดส่วนการส่งออกสินค้าให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามถึงห้า ปี จากปัจจุบันที่มีอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนอกจากนี้เธอยังอาศัยช่วงเวลาที่ค่าเงินบาทแข็ง นำเข้าเครื่องจักรมาในราคาถูก เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตและลดต้นทุนในระยะยาว
เราเข้าใจเขาอะค่ะเพราะว่าถ้าเขาไม่มีอะไรเลยนี่ก็เขาก็เขาก็เครียดแล้วเขาก็ไม่อยากทำงาน ตอนนี้ยิ่งคนงานนี่ก็ หาหาหายากสำหรับคนงานไทย นะคะก็ต้องบอกว่าหายากแต่ว่าถ้าเกิดเราจ่ายให้เขาพอใจแล้วอยู่ได้เราคิดว่าเขาก็อยากมาทำงานตรงนี้ ค่าแรงเนี่ยขึ้นทุกปีอยู่แล้วเราก็ต้องเตรียมการตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าถ้าค่าแรงไปถึงขนาดไหน เราต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย
สอดคล้องกับแง่มุมของนักวิชาการด้านแรงงานที่ระบุว่าปัจจุบันนี้ต้นทุนภาคอุตสาหกรรมในด้านแรงงานมีอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลืออีกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในหมวดวัตถุดิบเครื่องจักรค่าขนส่งและต้นทุนประเภทอื่นๆการลดต้นทุนจึงควรมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มเทคโนโลยีการผลิตมากกว่า การออกมาขู่เข็นว่าจะปลดคนงานจึงไม่เป็นธรรมต่อบรรดาผู้ใช้แรงงานอย่างยิ่งนอกจากนี้ค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ก็ยังถือว่าต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่มาก
อุตสาหกรรมส่วนใหญ่อุตสาหกรรมที่มี มีความทันสมัยอะไรพวกนี้เขาไม่กระทบนะฮะแต่จะไปกระทบอุตสาหกรรมประเภท ไม่ค่อยมีความสามารถในการทำอุตสาหกรรม เพราะว่ายังอาศัยการคุมค่าแรงหรือพูดกันไม่เกรงใจก็คือยังอาศัยการกดค่าแรงเนี่ย การเพิ่มค่าแรงนั้นมันกระเทือนแค่ในส่วน ในส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือในส่วนน้อยเท่านั้นเอง นั้น ผมคิดว่าถ้าจะเอาใจธุรกิจที่ไร้ประสิทธิภาพเหล่านี้ให้ดำรงอยู่ต่อไปเนี่ย มันก็เท่ากับทำให้คนงานต้องมานั่งเสียสละให้กับคนที่หารายได้ในรูปของกำไร
จุดสมดุลระหว่างผลกำไรทางธุรกิจและความเป็นอยู่ของลูกจ้างถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรมนั่นเพราะภาคอุตสาหกรรมคงไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้เช่นกันหากขาดบรรดาผู้ใช้แรงงานฐานรากเหล่านี้ชัชวัฒน์เพชรมุกถ่ายภาพธิติกรทิมนเทียนทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
และนั่นก็คือรายงานพิเศษที่จะพยายามหาโจทย์แล้วก็ในส่วนของคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่าจุดสมดุลของทั้งผู้ใช้แรงงานผู้รับจ้างเจ้าของกิจการเพื่อที่จะให้การผลิตสินค้าและอุตสาหกรรมนั้นมีความสมดุลมากที่สุดอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับและทั้งหมดนี้คือจอโลกเศรษฐกิจในเรื่องเด่นเย็นนี้พักสักครู่กลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ